กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on SpellCaster กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอันนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะเป็นวิธีการ craft ของแล้วก็วิธีการใช้คาถานะครับผม อ่านี่ฮะสูตร craft ตามนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะนี่ฮะ ของที่ต้องมีเลยก็คือไอ้ลูกแก้ว mana ฮะลูกแก้ว mana ได้จากการฆ่าม็อบทุกตัวนะครับผมย้ำว่าทุกตัวนะ นี่ครับ โอเคแล้วก็อยู่หน้าไหนนะสุดครับอ่ะนี่ครับไป และก็ต่อไปเป็นเหมือนเศษ mana นะครับผมอันเนี้ยจำเป็นมากๆเลยเพราะถ้าไม่มีอันนี้ก็ craft คาถาไม่ได้นะไปเราไปกันต่อฮะ ต่อไปก็เตรียมไม้ไว้ฮะโอเค ใช้คู่กับตัวเศษ mana นะนี่ครับตามนี้ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นตัวธาตุนะครับผม นี่ครับเราสามารถ craft ได้โดยการใช้ลูกแก้วกับไอเทมต่างๆนะครับผมอย่างอันนี้เป็นแท่ง blaze ก็จะได้เป็นธาตุไฟนะครับผม สูตร craft ตามนี้เลยฮะถ้าใครดูไม่ทันสามารถหยุดคลิปดูได้นะครับผม ผมจะถือว่าผม craft แล้วแล้วกันนะนี่ครับ rune ธาตุไฟพอเรา craft มาได้แปดอันแล้วเราก็เตรียมตัวไม้เท้าฮะ แล้วก็เดี๋ยววางตรงไหนดีอ่ะตรงนี้แล้วกันแล้วก็เอาคาถาใส่เข้าไป พึบ อ่าอย่างที่เห็นเลยฮะคือเขาจะสุ่มธาตุมาให้เราอยู่แล้วอันหนึ่งฮะนี่ อันนี้เป็นธาตุแสงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้วิ่ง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 อย่างเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมใส่ไฟไปปึ๊บเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนธาตุได้ฮะแล้วเขาจะคืนธาตุเรามาด้วยนะครับผม โอเคใส่ได้ทั้งหมดแปดอันนี่ อ่าตามนี้ครับแล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกอะเปลี่ยนธาตุไปเปลี่ยนธาตุมาได้ โอเคเดี๋ยวลอง test ธาตุไฟให้ดูก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บ มาธาตุไฟ เริ่มจาก skill แรกนะครับผมเออวิธีการเปลี่ยน skill ให้เรากดหมอบฮะ แล้วก็หันจอ นี่อย่างอันเนี้ยหันขึ้นอ้าวเฮ้ย อ๋ออ๋อกดคลิกขวาค้างไว้ด้วยนะครับผม โอเคนี่ฮะ skill แรกเป็นลูกไฟ โอ้โห โอ้ mana หมดเร็วจังอะ อ่านี่ฮะแล้วก็ต้องรอแบบชาร์จ mana ใหม่เห็นไหม โอ้โห mana หมดแล้วฮะคือใช้หนึ่งครั้งใช้ mana สามสิบเลยนะครับผม เอาเรื่องนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยว skill ต่อไปเป็นเหมือนมังกรนะอันนี้คืออะไร โอ้อันนี้ใช้ mana ร้อยยี่สิบเลยฮะ โอเคไหนๆระหว่างรอ mana แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ craft ขวด mana กันนี่คือวิธีการ craft ขวด mana นะก็คือเอาไอ้ลูกแก้ว mana เนี่ยมา craft ผสมกับยาเจือนนะครับผมก็จะได้เป็นขวด mana ตามนี้เลย โอเคแต่ผมขอหยิบ mana ก่อนการกิน mana หนึ่งครั้งจะเพิ่ม mana ให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มหลอด mana ถาวรเห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมมีหลอด mana อยู่หนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วนะหนึ่งร้อยสามสิบสอง นี่ฮะกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กลายเป็นร้อยสามสิบหกเห็นไหมยิ่งกินก็ยิ่งเพิ่มฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปตันที่เท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวผมกินไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน โอเค อ๋อ skill นี้อัญเชิญโกเลมนะฮะอุ้ย อุ้ย นี่ฮะตีกว้างมาก โอเคนี่ฮะเห็นไหมลูกแก้ว drop แล้ว โอเคเอ้ยหนีก่อนหนีก่อน โอ้ยวิ่ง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  โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็น skill นี้อันนี้คืออะไรระเบิด อ๋อ ระเบิดอย่างนี้เลยฮะ โอ้โห mana กว่าจะฟื้นก็นานเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหดูดิกว่า mana จะเพิ่มฮะ วิหนึ่งเพิ่มสองหน่วยเอง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวกินขวดมานะ นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวลองกินขวดมานาอีก โหมันเพิ่มน้อยมากเลยอ่ะขวดมานาเอาละผมว่า add-on นี้ยาวแน่เลย <laughs> โอเคครับแล้วก็ต่อไปฮะเป็นแท่นอ๋อเป็นไอ้นี่ฮะเหมือนโทเทม ปักไว้นี่ฮะแล้วก็จะเผา อ๋อนี่ครับ นี่เห็นไหม โทเทมมันจะเผารอบๆ อือหือ แรงอยู่แรงอยู่ แล้วก็อันล่างเป็นอุกกาบาตฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะใช้มานาร้อยห้าสิบเลยเหรออุกกาบาตเนี่ย บ้าบอมาก คือเปลืองมานาจัดเลยฮะ โอเค เรียกม็อบมาเยอะกัน โอ้โห กว่าจะถึงร้อยห้าสิบ รอกันไปตาเหลือก โอเค อ๋อนี่ฮะใช้ได้ละโอ้โห ทีเดียวม็อบตุยเลย ค่อนข้างจะแรงมากๆอยู่นะ ไปแล้วก็ไปกันต่อฮะ ต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ผ้าคลุมเปลวเพลิงผ้าคลุมเปลวเพลิง โอ้โหร้อยห้าสิบอีกแล้ว เออคือ เป็น add-on ที่ใช้ mana เปลืองจัด คือผมบอกไว้เลยนะจากที่ดูนะ เริ่มต้นมาเนี่ย ใช้ skill ได้น้อยมากเพราะว่า mana โคตรเปลืองเลยแล้วก็ regen ช้ามาก โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ add-on ตัวนี้มีชุดหรือเปล่านะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอส่องก่อนไม่มีชุดนะไม่มีชุด ใช่ฮะไม่มีชุดมีแค่คาถาอย่างเดียวเลย โอเค โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ skill ซ้ำปะเนี่ย อ่ะผ้าคลุม โอ้ผ้าคลุมใช้ห้าสิบแสดงเมื่อกี้นี้ผมใช้ไอ้นั่นอุกกาบาตซ้ำ โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวขอกินแครอทก่อน ห้าสิบ อือหือรอนานนาน อ๋อนี่ฮะ คือมันเป็นไฟออกมารอบๆตัวเราอะเห็นไหม คล้ายๆโทเทมเลยฮะ โอเคมันคล้ายๆกับโทเทม เดี๋ยวขอเปลี่ยน skill กัน เออเดี๋ยวนะมองไม่เห็น ต่อไปเป็นลำแสง ลำแสงไฟ อ๋อยิงเป็นไฟอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้ดีแฮะ เหมือนจะใช้ได้นานกว่าชาวบ้านเขาด้วยเอ้ยแต่มันเผาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> โอเคฮะแล้วก็รอ cooldown นานอยู่ ใช้ mana ยี่สิบต่อครั้งนะ ตอนนี้ mana เราสองร้อยแล้วนะ <laughs> คือตอนนี้คือกินไปเยอะมากเลยฮะขวดเนี่ย โอเคนี่ฮะ เผาโอเคไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นกับดักกำแพงกำแพงลาวาฮะตอนแรกเห็นเป็นรูปกับดัก นี่ฮะกำแพงลาวาอ๋อ เผารอบๆด้วย โอเคใช้มานาน้อยอยู่นะ สามสิบห้าฮะ นี่ฮะ ก็ถือว่าใช้มานาไม่เยอะโอเคเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันแล้วกันนะ อันต่อไปเป็นกระทาน้ำแข็งนะครับผม จะคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่านะเฮ้ยเดี๋ยวนะ skill เหมือนกันเลยผมเดาว่าแค่เปลี่ยนธาตุเฉยๆนะฮะ ดังนั้นผมอาจจะไม่ได้ใช้ให้ดูซ้ำบางอันนะอาจจะให้ดูแค่คร่าวๆฮะ อ่ะอันแรกฮะ นี่ฮะเห็นไหม คล้ายๆกันคล้ายๆกันใช้ mana เท่ากันเลย โอเค มาเดี๋ยวลอง skill ใหญ่ๆเลยแล้วกันอย่าง golem ฮะนี่ฮะ อุ้ย อันนี้ใช้เจ็ดสิบเฮ้ยเดี๋ยวนะบาง skill ไม่เหมือนกันเหรอ โอเคยาวและคลิปนี้ถ้าบาง skill ไม่เหมือนกันเนี่ยนี่ฮะ เป็น skill อัญเชิญสรุปมันก็เหมือนกันแหละแต่แค่มันเปลี่ยนธาตุนะอันนี้เป็นโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่เห็นช่วยตีเลยฮะ อ่าช่วยตีละ ไม่น่าล่ะทำไม mana ถึงใช้น้อยกว่า มัน แค่นี้เหรอ <laughs> โอเคครับแล้วก็ต่อไปฮะ Frost Nova ฮะ นี่ฮะเป็นระเบิดน้ำแข็งโอ้โหสั้นมากคือแค่นี้เองเหรอแล้วก็อ๋อติดสถานะ slow ด้วย โอเคไปไปกันต่อฮะเป็น แท่นบูชาก็คือโทเทม น่าจะเอาไว้ slow เฉยๆฮะอันนี้โอ้โหเนี่ย คือมันนานเพราะอย่างเงี้ยแหละมันนานเพราะต้องมานั่งรอมานะ อ่านี่ฮะเป็นเสา นี่เห็นไหมติด slow อ๋อทำ damage อยู่โอเคตอนแรกคิดว่า slow เฉยๆก็ยังถือว่าดีนะที่ยังทำ damage อยู่แล้วก็ อันนี้ภูเขาน้ำแข็งถล่มก็น่าจะคล้ายๆกับอุกกาบาตฮะแต่อันนี้น่าจะเป็นลูกน้ำแข็ง นี่ฮะโอ้โหคล้ายๆอุกกาบาตจริงด้วย ตกลงมาทีเดียวตุยเลยฮะอย่างแรง โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำหมัก <laughs> เรียกเป็นน้ำหมักแล้วสภาพ โอเคฮะแล้วก็ต่อไปฮะ โอเคไหนดูดิเรียกมา โอ้โหเดี๋ยวนะผมใช้ skill ผิดอีกปะเนี่ย โอเคโอเคนี่ เอ้ยเดี๋ยว เออคืออันนี้เราแช่แข็งตัวเองนะฮะ น่าจะไว้กันม็อบตีเราตุยหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้แช่แข็งหนี ทำไม skill มันคุ้นๆกับ อาร์ โอ วี จัง <laughs> โอเคครับ อุ้ยกดผิด แล้วก็ต่อไปเป็นลำแสงนะลำแสงน้ำแข็ง นี่คล้ายๆไฟเมื่อกี้นี้แต่เป็นการพ่นน้ำแข็ง โอเคไปไปกันต่อต่อไปเป็นกับดักนะกรงน้ำแข็งฮะของลาวาเป็นเหมือนโล่ไฟนะฮะ อุ้ย นี่ฮะ ของอันนี้เป็น น้ำแข็งแต่ เหมือนจะไม่ทำ damage นะแค่กันฮะสรุปไฟดีกว่านะอันเนี้ย ไปเราไปกันต่อดีกว่า ไม่งั้นเสียเวลาแน่ ต่อไปเป็นนี่ครับเป็นสายฟ้าโอเค อ่ายิงเป็นสายฟ้าแล้วก็ เอา summon โอเควิญญาณพายุ โอ้โห อันนี้ใช้แปดสิบนะ summon ใช้แปดสิบ แต่ mana เอง regen ช้าจริงนะ ดูเด็ <laughs> กว่าจะ regen ฮะ มันมีวิธี regen เร็วกว่านี้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรบวกสิบสี่ อ๋อโอเคเราสามารถกินไอ้ลูกแก้วมานาได้ อุ้ย โอ้โหปะโถโดนตีเฉย นี่ฮะกินลูกแก้วมานาเพื่อ regen ได้ นี่บวกทีละสิบสี่ฮะ โอเค เออผมก็ยืนรอไปเถอะก่อนหน้านี้สภาพ มาไปกันต่อ อาร์คเฮ้ย อุ้ยอันนี้กว้าง โอเคอันนี้กว้างเลยดีนะ ถือว่าดีถือว่าดี โอเค โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมัน regen จริงปะเนี่ย บวกสิบสี่ บวกสิบสี่มันควรจะเป็นสามสิบนะ เอ้า อะไรอ่ะ งง ตกลงมันบวกจริงไม่จริงเนี่ยเนี่ยมันก็ยังไม่พอฮะอ้าวงงเลยทีนี้ อะไรครับเนี่ย เออคือเองบวกไม่จริงนะเองบวกขี้โม้นะเนี่ย ไปอันต่อไปเลยแล้วกัน ไปอันที่เป็นแท่นบูชาเลยโทเทมฮะ ห้าสิบนี่ฮะ โอเคเป็นเสาสายฟ้านะอุ้ยคล้ายๆเลนเลิศเลย <laughs> โอเคฮะไอเสาช็อตสายฟ้าเนี่ย หน้าตามันคุ้นๆแปลกๆอ้าบอ เบานะ เนี่ย เบาอ่ะม็อบไม่ตายด้วย โอเคแล้วก็อันข้างล่างอะเป็นสายฟ้าฟาด โอ้โห มานาสองร้อยอ่ะ บ้าไปแล้วใช้มานาเยอะไปไหม เนี่ยมันบอกว่าบวกสิบห้าแต่มันไม่ได้บวกจริงอ่ะทำไมอ่ะ เออแปลก เนี่ยมันควรจะสองร้อยแล้วนะอ่ะใช่ฮะสองร้อยแล้วโอ้โหเบาฮะ ใช้มานาสองร้อยแต่เบา โอเคแล้วก็ออร่าไฟฟ้าสถิตก็คิดว่าน่าจะเป็นสายฟ้ารอบตัวโอ้โห ออร่านี่ฮะ เป็นสายฟ้าจริงด้วย แล้วก็ต่อไปเป็นสายฟ้า นี่ช็อต โอเคเอ้ยเดี๋ยวนะมันช็อตหมู่เลยนี่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอลองไหม อ่ะ นี่ครับ ช็อตค้างได้เลยนะ โอ้โห อันนี้ถือว่า แรงใช้ได้ โอเคแรงใช้ได้แรงใช้ได้ โอ้โห ไอตัวเด็กนี่กว่าจะตุย นานเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป ไปเราไปกันต่อต่อไปเป็นนี่ครับรั้ว คล้ายๆกับกำแพงฮะ ขอดูกัน อ่ะรั้ว เอ้ยทิปแล้ว ตัวยแล้วไง มันหลุดออกมาแล้ว ว้ามานา เออมานารีเจนไม่ทัน เออรั้วเองห่วยแตกมาก โอ้โห ซีซาร์บ้าบอ และก็ต่อไปเป็นธรรมชาตินะครับผมเป็นธาตุธรรมชาติธาตุดิน อะไรประมาณนั้นฮะ มาเรามาดู skill แรกกัน นี่ฮะ อ๋อ เป็นต้นไม้ โอ้โห โอ้ธาตุดินดีนะ เนี่ย ว้าว ไม่แย่ไม่แย่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวลอง summon summon อุ้ย ไม่ใช่ นี่นี่นี่ summon เปลี่ยน skill ยากยังไง โอเค นี่ครับ เป็นตัวต้นไม้ โอ้โห โอ้โห อ้าวหายไปแล้ว กาจอก <laughs> โอเคครับ แล้วก็เป็นระเบิด อุ้ย อ่ะ ระเบิด นี่ฮะ โอ้พวกนี้มันไม่โดนพิษอยู่แล้ว โอเค แล้วก็เป็นเสา อ้าว เฮ้ย มันตุยได้ไงอ่ะ นี่ฮะ เสา เหมือนจะเป็นระเบิดพิษออกมานะ แล้วก็ต่อไปเป็นหนาม นี่ฮะอุ้ย พุ่งแทงมาจากพื้นเลย โอเคไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นเถาวัลย์พิษฮะ โอ้โห บรรลัยแล้ว อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอใช้คำสั่งเคลียร์เลย <laughs> ขี้เกียจสู้ <laughs> ต่อไปเป็นเลเซอร์ โอ้โห ใช้ต้องร้อยหนึ่งเนี่ยเลเซอร์ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอกิน mana สักนิดนึง คือ mana เนี่ย มันกินแล้วได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็งงเหมือนกัน นี่ฮะ อันนี้ได้เห็นไหม อ่าพ่นเป็นพิษออกไป โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็ไปกันต่อ ต่อไปเป็นตราตรึงฮะ น่าจะเป็นพวกกำแพงอะไรอย่างงี้ อ่า นี่ฮะ เห็นไหมอ๋อ เป็น skill เหมือนอารมณ์แบบจับขาฮะ เห็นไหม จับขาไว้แป๊บนึง ตอนแรกคิดว่ามีอะไรซะอีกไป เราไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็นแสงฮะ โอเค หิ่งห้อย เออ เบาหย่องเลย โอเค โอ้โห เบาหยองและเปลืองมานามาก ครั้งละยี่สิบ โอเค แล้วก็เดี๋ยว summon fairy โอ้ ใช้แปดสิบนะ mana อุ้ย กินผิดอัน นี่ฮะ fairy ช่วยเราตีไหม อ่าช่วยตีอยู่โอเค แล้วก็เป็นระเบิด ระเบิดใช้ห้าสิบห้า กินสองลูกน่าจะพอ โอเค นี่ฮะ อุ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอใหม่ ตีใครไม่โดนเลย บ้าบอมากแล้วก็โทเทม เอ้ยเดี๋ยวนะมันเป็นโทเทมรักษานี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันเป็นโทเทมรักษาใช้มานาห้าสิบ นี่ฮะ อ่ามาเป็นฮิวฮะไม่ไม่เกี่ยวกับม็อบอันนี้ แล้วก็พระอาทิตย์แผดเผาคือเนี่ยเห็นไหม skill มันกดเปลี่ยนค่อนข้างจะยากอยู่ฮะถึงมันจะเจ๋งก็เถอะเนี่ยแต่มันเปลี่ยนยากอยู่ เราต้องกดให้ตรงจังหวะนิดนึงไม่งั้นมันจะไม่ยอมเปลี่ยนฮะมันจะเด้งกลับไปก่อนหน้านี้ โอเค โอ้โหสองร้อยสภาพ โอเคมา สองร้อยนี่ฮะ โอ้โห เบาหยองไม่สมกับที่ใช้มานาต้องสองร้อยเลยสภาพ แล้วก็อันนี้เป็นออร่าศักดิ์สิทธิ์ น่าจะเป็นฮิวนะ จากที่ดู อ่าใช่ฮะเป็นฮิวจริงด้วย ฟื้นฟูเลือด แล้วก็เลเซอร์เลเซอร์แสง อ้าวเนี่ยเห็นไหมบางทีกดเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยน ใช้งานค่อนข้างยากฮะ นี่ฮะเลเซอร์ อุ้ย มีมีชิ่งด้วยฮะ โอเคนี่นี่นี่เห็นไหมมีชิ่งด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันชิ่งด้านข้างได้หรือเปล่าอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอกินมานาแบบ โอ้ เนี่ยมานาเปลืองเปลือง โอ้นี่ไงชิ่งด้านข้างได้ด้วยเอ้ยอันนี้เจ๋งแฮะ อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง ใช้ได้เลยฮะ นี่ แรงด้วยนะ ชิ่งได้แถมแรงอีกต่างหาก โอ้โห ถือว่าดีฮะอันนี้อุ้ย เอ็งมาอยู่นี่ได้ยังไง <laughs> ตุยไปซะ แล้วก็ต่อไปนี่ครับเป็นธาตุมืดนะ ความมืดนั่นเอง หวังว่ามันจะแรง นี่ฮะ โอ้โห เบาหยองเลย skill หนึ่ง เดี๋ยวลอง summon ร่างเงา ใช้ mana ร้อยหนึ่ง เยอะจัง โอเค มา นี่ฮะ ร่างเงา อ๋อ เป็นร่างเงาของตัวเราใช่ไหม อะไรประมาณนี้ อ่ะ ลงไปเลย <laughs> ทุบมันให้ลงไปแล้ว อ้าว กาจอก <laughs> กาจอก โอเค แล้วก็ลูกแก้วฮะ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอกินแครอทครับ อ่า เบาอีกแล้ว ธาตุมืดผมคิดว่ามันจะเท่และแรงกว่านี้ซะอีก โอเค แท่นแรงโน้มถ่วง เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้แท่นนี้มันอันตรายแน่เลย นี่ไง สิ่งที่ผมกลัวเนี่ยแหละ ขออนุญาตคิว <laughs> ขออนุญาตคิว คือมันผลักม็อบฮะ ไอ้ skill นี้ ค่อนข้างจะไร้ประโยชน์สำหรับผมนะ แล้วก็ต่อไปฮะ อ้อ skill warp โอ้ย เกือบตุย สภาพ แป๊บนึงเดี๋ยวลองใหม่ นี่ฮะ มันพาเรา warp ไปไกลได้แค่ไหนเนี่ย เออ มันไม่ไกลมากอะ ไม่ได้ดีขนาดนั้น โอ้ท้อแท้จังอะธาตุมืด ไม่เท่เลย แล้วก็ต่อไปเป็นหลุมดำ มีหลุมดำด้วย ให้มันเท่มันชื่อนะ โอเค หลุมดำ อ่า นี่ฮะ หลุมดำ ไม่ทำ damage แค่ดูดม็อบเฉยๆ ไร้ประโยชน์ คือไม่เท่เลยอะ <laughs> skill ของธาตุมืดเนี่ย โอเคฮะ แล้วก็ต่อไปลำแสงเงา อ๋อ มันจับฮะ นี่เห็นไหม จับยกไปมาได้ โอเค เดี๋ยวลองยกม็อบดู นี่ ถือว่ามีประโยชน์อยู่มั้ง เอาไว้ย้ายม็อบไปสถานที่อื่นน่ะ โอเค แล้วก็สุดท้ายฮะ เออ เบามาก แถมใช้มานาเยอะด้วย สี่สิบ นี่ครับ เออ เออ เบา แถมระยะอย่างใกล้เลย อนาถจิตอนาถใจสุดๆ ไป อันสุดท้ายฮะ เป็นธาตุลมฮะ ธาตุลม อ่ายิงลมออกไปฮะ นี่ใช้มานาทีละยี่สิบ โอเคมาวิญญาณลม อ๋อเป็นวิญญาณลมจริงด้วยฮะนี่เห็นไหม อุ้ยอันนี้แรงนะ แรงพอๆกับตัวไฟเลยฮะ แถมตีเร็วกว่าด้วยนะนั่นน่ะ เห็นปะ เฮ้ยใช้ได้ โอเควิญญาณลมใช้ได้อยู่ อ้าวหมดแล้ว โอเค มาระเบิดลม นี่ฮะ ระเบิดลม แล้วก็ต่อไปเป็นแท่น โทเทม ผลักม็อบอีกปะเนี่ย โอเคแต่ถือว่าดีมี damage อยู่ปะอ่าใช่ฮะมี damage อยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นทอร์นาโดฮะ โอ้ใช้ mana แปดสิบ กินแป๊บ ทอร์นาโด เออ คุมไม่ได้แฮะ เดี๋ยวขอลองใหม่นะ ขอลองใหม่ขอลองใหม่ โอเคมา นี่ฮะ โอ้ยเอาอีกแล้ว ออกมาทำไม <laughs> ตุยไปซะต่อไปเป็นแรงลมผลักเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันพาเราวิ่งโอเค นี่ฮะเห็นไหม มันพาเราวิ่งมันเป็น skill เอาไว้พาเราวิ่งฮะให้วิ่งเร็วขึ้น โอเคไปไป skill อื่นกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็นอ๋อเป็นไอ้นี่ฮะไอ้ลำแสงลม นี่นี่นี่ยิงลมไปข้างหน้า ผลักศัตรูออกไม่ทำ damage นะไม่ทำ damage ไม่ทำ damage ฮะ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายแล้วอัดอากาศฮะ โอ้รอแป๊บ เอ้ยทำไมมันยังดิ้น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 อยู่เนี่ยน่ะ โอเคเดี๋ยวลองอัดอากาศ อู้ อ้า นี่ฮะอัดอากาศอือหือตุยเลย เยี่ยม ถือว่าแรงประมาณนึงนะมันแรงเพราะไอ้นี่ฮะมันแรงเพราะมันตกลงมาตุยเนี่ยแหละฮะ มาถึงแรง แต่ที่เหลือก็เฉยๆนะ โอ้โหม็อบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  นี่อัดอากาศ แพ้โอเคผมสำหรับ Add-on SpellCaster ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย